รีวิวลำโพงครับ สวัสดีครับ รีวิวลำโพง เครื่องนี้ครับ นี่ ตอนนี้เครื่องเป็นสีอะไรนะครับ มาดูที่กล่องดูสิ รุ่นนี้นี่นะครับ ตามสเปคนะครับบลูทูธ 5.1 ครับ DC 5 โวลต์ครับ แบตเตอรี่นะครับ 2-4 ชั่วโมงนะครับ ชาร์จ 5 ชั่วโมงเต็ม แบตเตอรี่นี่มี ขนาดความจุอยู่ที่ 2,400 มิลลิแอมป์ครับ อิมพีเรียนครับ อิมพีแดน30 วัตต์ นี่ ขนาดกะทัดรัด รุ่นนี้เลยครับ WUF-107K นี่มีอะไรบ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้าง มีแบตเตอรี่ wireless SD card นี่ EQ ปรับ EQ ได้ด้วย คาราโอเกะแถมไมค์ไหมนี่มันมีไมค์ด้วยนะครับ สีนะครับก็จะมีอยู่ที่4สีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี ดำมั้ง ประมาณนี้กล่องครับปั๊บ นี่ Shopee ราคาถูกสนใจกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน ใต้คลิปนี้นะครับ ใน YouTube เลยนะครับ Shopee เลย นี่ ดู วูฟเฟอร์นี่นะครับ เบาๆ มีอะไรในกล่องบ้างไมค์ครับไมโครโฟน <laughs> ไมค์กระทัดรัด โอ้ย คุณภาพก็ พอใช้งานนะครับนี่ครับ เปิด เร่งเสียง <laughs> นะ ก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพมีหูหิ้ว มาแล้วครับปึ๊บนี่เลยสีดำ นี่ด้านล่างมันกันลื่น พลาสติก แถบสีครับไฟ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะ มีหูหิ้ว นี่หูหิ้วหู เอามาก่อน มีสายชาร์จสายชาร์จเป็นรุ่นไหน Type C ครับดู Type A เนาะ สายชาร์จก็ปกติมีแค่นี้ครับภายในกล่องมีแค่นี้ดูปุ่ม ลดเสียงโหมดนะครับ พัดปุ่มก็โอ้ มันจะใช้ได้นานไหมล่ะนี่ มาดูด้านนี้บ้าง โอ้โห สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ TF นะครับ USB ชาร์จตรงนี้ครับ ชาร์จตรงนี้ เปิดดูซิ มีแบตไหม
Welcome to WUF Music World.
เอา
Bluetooth mode.
นี่ Bluetooth Mode มีไฟแสงสี นี่ <laughs> สูหิว นี่แสงสี เปลี่ยนได้เลยนะ ไฟครับ นี่ไฟ โหมดไฟ มันก็เปลี่ยน
FM mode.
FM ก็มี
Bluetooth mode.
Bluetooth Mode
FM mode.
มี2โหมด
Bluetooth mode.
ถ้าเราใส่แฟลชไดรฟ์หรือ TF นี่ก็ น่าจะ มีฟังได้เลยเดี๋ยวจะลองดูนะ ลอง เปิดเพลง ดู
Play by TF card.
โอ้โห ลิขสิทธิ์ไหม
อย่าเอากูไปเทียบ
เปลี่ยนสีไฟ
Bluetooth mode.
โอ้เปลี่ยน โหมด
Play by TF card.
มันเป็นปุ่มเล็กนั่นน่ะ เร่งเสียงตรงไหนนะ พอด กลับ โอ้ กดค้างไว้เหรอ อ๋อถ้าเพิ่มเสียงนี่กดค้างไว้ ลดเสียงนี่กดค้างไว้ครับ ถ้าแตะหนึ่งครั้งนี่คือ เล่นเพลงถัดไป ถัดไป ถัดไป
เป็นหยังคือฮักกัน
นี่ถัดไปครับ เสียงก็ตามราคาเนาะ ตามราคา เปิดเล่นไปลิขสิทธิ์นะครับ
เอาฉันออกไป
เอาฟังแค่นี้3 วิ เร่งเสียงขึ้นดูดิ สุดแค่นี้ครับ ฟังแค่นี้แหละ ฟังแค่นี้ก็พอลิขสิทธิ์ ก็ใช้ได้นะ ก็เสียงดีอยู่นะครับเสียงดีอยู่ หูหิ้ว เบา แบตเตอรี่ในตัว
Yo. Yo.
เอาละพบกันเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกัน นะครับ แล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อสินค้านี้ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ